สวัสดีค่ะ ในรายการสืบสานสาสตร์โบราณในตอนที่ผ่านมาได้นำเสนอเกี่ยวกับดาวเกษตรและก็ดาวอุด แต่ไม่ใช่มีเพียงแต่เท่านั้นนะคะ ยังมีตำแหน่งของดวงดาวที่ส่งผลดีให้กับผู้คนอีก วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องดาวมหาจักร แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากทราบความหมายนะคะ ว่ามหาจักรหมายความว่ายังไง
เราเท้าความถึงสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ในการตรวจดูดวงชะตาเนี่ยผู้สนใจวิชาโหราศาสตร์ควรจะตรวจดูเรื่องดาวเกษตรก่อน
ค่ะ
เพราะหมายถึงความเป็นปึกแผ่น
อืม
แล้วก็ดาวอุดคือวาสนาบารมีนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ดาวมหาจักรเนี่ยเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นองค์ประกอบ
อืมค่ะ
จะไม่ได้เป็นหลักเหมือนเกษตรกับอุดนะคะ
ค่ะ
มหาจักรนี่เป็นตำแหน่งดาวที่แสดงถึงความโอ่อ่าเปิดเผยของเจ้าชะตาไม่มีนอกมีในตรงๆ
ค่ะ
แต่ก็จะทำอะไรเนี่ยไม่ง่าย
อืม
ฝ่าฟันอุปสรรคเสมอ อาจจะเป็นได้ว่าความโอ่อ่าเปิดเผยในบางครั้งอาจจะผิดกาลเทศะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงดาวนะคะ
ค่ะ
ถ้ามหาจักรสัมพันธ์กับบาปเคราะห์ คือความเปิดเผยแบบผิดกาล
ค่ะ
ถ้ามหาจักรสัมพันธ์กับสุภเคราะห์ ก็คือความเปิดเผยแบบมีจังหวะ มีแผนการ
อืม ค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตน นุ่มนวล แต่ยังไงก็แล้วแต่ในมหาจักรจะมีความหมายว่าไม่ได้อะไรมาโดยง่าย ต้องฟันฝ่าอุปสรรคกว่าจะได้ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
มหานะคะ
ค่ะ
มหาที่เป็นแบบจักรที่หมุนวนต้องเหมือนวิ่งไปอยู่ตลอดเวลา
อืม
เป็นคนวิ่งเต้นตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามหาจักรมากเกินไปก็เหมือนกับว่ามันมันจากเรื่องนึงไปสู่เรื่องนึง
อ๋อ ไม่ได้หยุดหย่อนเลย
เรื่องนึงยังไม่ทันจบก็ต้องต่ออีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเจอทุกข์ไม่ใช่เจอครั้งเดียว มันจะมาติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เสร็จแล้วมันยังมีอีกค่ะ คือดาวราชาโชคกับเทวีโชคค่ะอาจารย์
ดาวราชาโชคก็เป็นองค์ประกอบในการขยายความลองลงมาจากมหาจักรอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ราชาโชคจะมีความหมายในลักษณะตัวที่ดินนะอสังหาริมทรัพย์ใครมีดาวราชาโชคเนี่ยมักจะไปเกี่ยวพันกับอสังหา
อืม ค่ะ
นะคะ คือเกี่ยวกับที่ดินไม่ได้หมายความว่าทำอาชีพนี้ แต่หมายความว่าจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินการซื้อขายหรือว่าจะได้ที่ดินนะหรือว่าเป็นคนมีพรสวรรค์ในการขายที่ดินหรือซื้อที่ดิน
ค่ะ อืม
อันนี้คือดาวราชาโชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวราชาโชคมีความหมายถึงว่าโชคที่มาโดย เอ่อ เรียกว่าในวินาทีสุดท้าย หรือบางทีเหมือนกับราชาให้โชคอะค่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็หล่นปุ๊ลงมา ราชามาเจอเราแล้วให้โชค
ค่ะ
หรือต้องทำคุณงามความดี คือเรียกว่าทำดีมีผล คนที่มีดาวราชาโชคคือทำคุณคนขึ้น
อ๋อ
ทำดีมีผล
อืม อ๋อ ค่ะ
มักจะมีอะไรร่วงหล่นตกจากฟ้าโชคที่ไม่คาดฝัน มีคนมาช่วยเหลือในวินาทีสุดท้าย ดาวราชาโชคนี่คือเป็นโชค
ค่ะ
คือมันเหมือนบอกว่าดวงชะตาบุคคลคนหนึ่งเนี่ย นอกเหนือจากมีตำแหน่งอุดเกษตรแล้วก็เหมือนกับให้รางวัลมีราชาโชค แต่นะคะถ้าหากว่าราชาโชคนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เสีย
ค่ะ
ทุสถานะ อริมรณะวินาศหมายความว่าต้องเสียก่อนถึงจะได้
อ๋อค่ะ
นะคะเป็นอาจจะว่าหรือว่าได้แล้วเสียคือทุกขลาภนี่คือราชาโชคนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์ราชาโชคก็จะมีความหมายถึงที่เรียกว่า เออแบบโอ้โหยากแค้นแสนสาหัสทีเดียวกว่าจะวินาทีสุดท้ายเกือบเอาตัวไม่รอดถึงจะได้มา
อ๋อ ค่ะ อา
นะมีความหมายเทียบเท่ามหาจักรเลยนะคะ
และ อ๋อค่ะ
ถ้าราชาโชคเสีย
ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มลงรายละเอียดที่ดาวมหาจักรกันดีกว่า
ค่ะ
เริ่มที่ดาวอาทิตย์อีกเช่นเคยค่ะ
ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรในราศีกรกฎนะคะเราสังเกตนะคะคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุดอยู่ที่ราศีเมษฤดูร้อน
ค่ะ
อาทิตย์ราศีกรกฎเป็นมหาจักรเสมือนหนึ่งเป็นฤดูอพอจากร้อนมาก็จะเป็นฤดูฝนนะคะ
ค่ะ
อาทิตย์เป็นนิจในราศีตุลนี่คือฝนยาวนานนะไปจนกระทั่งหนาวคืออาทิตย์ที่ไปอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยอาทิตย์เนี่ยจะเดินตามฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สีนะคะ ดังนั้นอาทิตย์ที่กรกฎที่เป็นฤดูฝนเนี่ยก็มีความหมายถึงว่า โอ อา เปิดเผยจะได้อะไรมาเนี่ยเสมือนฝนต้องตกก่อนน่ะเรานึกถึงเปรียบเทียบไหมคะว่าเวลาพายุมาเนี่ยมันโหมเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอพายุจบแล้วท้องฟ้ากระจ่างแจ่มใส อาทิตย์เป็นมหาจักรหมายความว่าบุคคลนั้นจะต้องเจอพายุอะไรต่างๆต้องฟันฝ่า
อืม
จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับดวงองค์ประกอบในดวงชะตานะคะว่า
อืม
มีดาวเกษตรดาวอุดหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีเกษตรมีอุดแสดงว่าสิ่งที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาทั้งหมดเนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จ
อืม
ถ้าหากว่ามีดาวราชาโชคนะคะ
ค่ะ
มหาจักรไปถึงราชาโชคคือฟันฝ่าอุปสรรคอย่างน้อยก็มีที่อยู่ที่กิน
อ๋อ ค่ะ
มีที่ดินมีที่อยู่อาศัย
อืม ค่ะ
เห็นไหมคะจะมีองค์ประกอบ
อืม
ดังนั้นมหาจักรเนี่ยจะต้องมีผล มีดาวที่เป็นผลตามมาว่าจะเป็นเกษตรเป็นอุดเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเป็นมหาจักรลอยๆมาฟันฝ่าอยู่นั่นแหละ
เหนื่อยแทบตาย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ในที่สุดประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ ทีนี้ดาวอาทิตย์ฟันฝ่าหมายความว่าเขาเรียกว่าฟันฝ่าแบบหยิ่งผยอง
อ๋อค่ะ
คือหยิ่งเนี่ยไม่ออกปากขอร้องใครฉันฟันฝ่าไปเรื่อยๆให้เห็นเองก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
เนี่ยเป็นข้อเสีย
อ๋
แล้วบอกอาทิตย์เป็นมหาจักรใช่ว่าจะดีนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วดาวมหาจักรเนี่ยมีความดีตรงที่ว่าข่มดาวกาลกินี
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าต่อสู้ทุกอย่างอะถึงจะเสื่อมถึงจะดีถึงอะไรมันต่อสู้ทุกอย่างมหาจักรจึงข่มความเสื่อมได้
อืม
ด้วยคำว่าต่อสู้
ความขยันขันแข็ง
ไม่ใช่อะค่ะหมายถึงการต่อสู้ค่ะ
อืม ต่อสู้อย่างเดียวเลย ต่อสู้ฟันฝ่า
ใช่ค่ะซึ่งการต่อสู้อาจจะไม่ขยันก็ได้แต่ฉันสู้นะสู้ทน
อึดหรือเปล่าคะอาจารย์
มันก็ไม่อึดอีกนะคะคือมันเหมือนกับว่ามันไม่อยู่นิ่งอะคิดหาวิธีที่จะต่อต้านในสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่แต่ไม่พูด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะคืออาทิตย์นี่คือไม่พูดคือเขาเรียกว่าการฟันฝ่าแบบยิงพยองไม่พูด
อื ม
ไม่ไม่รวมกับดาวดวงอื่นนะคือไม่พูดอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ฉันจะฟันฝ่าของฉันด้วยเกียรติของฉันเองเนี่ยไม่ค่อยพูด
ค่ะ
คนที่มีอาทิตย์เป็นมหาจักรในดวงเนี่ยเข้าใจยาก
อืม
ต้องต้องดูแล้วก็ทำความเข้าใจอะนะบางทีเราพูดอะไรไปเขาเหมือนไม่ได้ฟังแต่เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ไปทำเงียบๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วดาวจันทร์ล่ะคะ
ดาวจันทร์เป็นมหาจักรนี่ตรงกันข้ามกับอาทิตย์
ค่ะ
อันนี้คือแสดงถึงความเป็นอิสระนะความโดดเด่นที่แสดงออกมาโดยชัดเจน
อืม
นะคือเหมือนกับว่าแสดงคุณสมบัติที่ตรงกันข้ามนะอาทิตย์กับเป็นมหาจักรกับเงียบนะฉันยิงพยองฟันฝ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์เป็นมหาจักรทุกวิถีทางที่จะก้าวขึ้นสู่ในความเป็นเรียกว่าโดดเด่นคือต้องให้ได้รับผล
อืม ค่ะ
นะไม่รับผลไม่ยอม
ค่ะ
นั้นจันทร์มหาจักรนี่จะเหมาะสำหรับดวงผู้หญิง
อืม
ที่จะก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดในในอาชีพในหน้าที่การงานของตน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นดวงชายคือรักอิสระที่จะทำอะไรอย่างเรียกว่าให้ได้มีผลคือสามารถที่จะพูดคุยร้องขอมีเสน่ห์เฉพาะตนเพื่อให้ตนนั้นไปสู่เป้าหมายแต่ต้องฟันฝ่าจะได้อะไรมาก็ยากแต่ต้องพยายาม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ทีนี้สงสัยอะค่ะอาจารย์ คนที่มีตำแหน่งดาวจันทร์ดีๆในดวง อย่างเช่นว่า จันทร์เป็นอุด เอ่อ จันทร์เป็นมหาจักร สมมุติเป็นในดวงผู้หญิง หมายถึงว่าจะทำให้คนนั้นสวยไหมคะ
จันทร์เป็นอุดต้องต้องสวย
อืม
จันทร์เป็นมหาจักรไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อค่ะ
จันทร์มหาจักรนี่อาจจะต้องแสดงอาจจะมีใบหน้าเหลี่ยมด้วยซ้ำไปคือบึกบึนอดทน
อ้าว เหรอคะ อ๋อ ค่ะๆ
นะสวยแบบเหลี่ยม <laughs> ไม่สวยแบบกลม
อ๋อค่ะแล้วอย่างสมมุติผู้ชายคนไหนมี เอ่อ ดวงชะตาที่จันทร์มห มหาอุด เอ่อ จันทร์ จันทร์มหาจักร อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีคู่ครองที่สวยไหมคะ
เดี๋ยวนะคะโดยปกติเนี่ยดาวจันทร์ที่อยู่มีนเมษและพฤษภเนี่ยจะเป็นจันทร์ที่เรียกอุตรกุรุทวีป
ค่ะ ค่ะ
นะคะนอกจากจะสวยเหลี่ยมและหน้าจะเป็นรูปหัวใจนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าตอบคำถามอันนี้ว่าจะหมายถึงคู่ครองใช่ไหมคะที่ถามคือหมายถึงจะได้คู่ครองดีไหมไม่แน่เสมอไปค่ะเพราะว่าจันทร์มหาจักรจันทร์อุดเนี่ยมันมีความโดดเด่นแล้วก็รูปหน้าที่เป็นรูปโครงของหัวใจอุตรกุรุทวีปเนี่ยมันเด่นในตัวสมบูรณ์ในตัว
ค่ะ อืมค่ะ
นะคืออาจจะไม่มีคู่ครองก็ได้
ค่ะแต่คู่ครองสวย
ค่ะ
ถ้าสมมุติในดวงของผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย ค่ะก็ไม่แน่อีกเหมือนกันนะคะ
ต้องดูองค์ประกอบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ดูประกอบถ้าโดนเสาเบียนแล้วก็อาจจะไม่สวยอาจจะดำแต่มีเสน่ห์
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะทีนี้ก็มาดาวอังคารแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ ดาวอังคารเป็นมหาจักรอยู่ในราศีกันนะคะเป็นราศีที่มีคำว่าหัสตะภูมิปาโลหรือหัตถะคือความหนักแน่นนะคือการฟันฝ่าของยอดขุนพลจนได้เป็นขุนพลคือฟันฝ่าในตัวไม่ต้องมีดาวอื่นรองรับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และหมายถึงคดีความด้วย
อ๋ออ้าวอ๋อถ้าถ้าอังคารอยู่ที่ราศีกันนี่ถือว่ามีเรื่องคดีความเกี่ยวข้อง
ค่ะมักจะมีเรื่องคดีความหรือมีปากมีเสียง
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะคะถ้าสมมติว่าคือดาวอังคารดวงนี้
ค่ะ
มันอยู่ในราศีกันอยู่ในเรือนของราของดาวพุธ
อ๋อค่ะ
และพุธมาเบียนอันนี้คดีความแน่นอน
ค่ะ อืม
เช่นอยู่ในพุธกุมอังคารพุธอยู่ในภพที่สี่จากอังคารพุธอยู่ในพุธเล็งเป็นนิดเล็งอังคารหรือว่าอยู่กลางฟ้าอันนี้คดีความเหมาะสำหรับอาชีพทนายนะถ้าอังคารเป็นมหาจักรอย่างนี้นะคะเออเป็นทนายความในทางฝ่ายกฎหมายทั้งหมดเลยเหมาะมาก
อ๋อ กำลังจะถามทีเดียวค่ะ คือต้องใช้ใช้วาจาในการสื่อสารเพื่อให้ชนะอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูดาวพุธเป็นองค์ประกอบนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากว่าดาวพุธไม่ได้อยู่ในตำแหน่งดีไม่ชนะนะคะ
อ
ไม่ชืนะก็ไปทำอย่างอื่นได้ที่เกี่ยวกฎหมาย
ม อ๋อ ค่ะ
law firm อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เพื่อความชนะถ้าชนะเนี่ยดาวพุธต้องไม่อยู่ในตำแหน่งที่เล็งกัน
อืมค่ะ ค่ะ
หรือเบียนกัน
ทีนี้สงสัยค่ะอาจารย์ว่าระหว่างอังคารมหาจักรที่อยู่ราศีกันกับอังคารที่เป็นอุดที่อยู่ในราศีมังกรเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันบ้างไหมคะ
อังคารเป็นอุดคือยอดขุนพลอังคารเป็นมหาจักรคือการต่อสู้อยู่ระหว่างการต่อสู้อุดนั้นแสดงผลแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
นะคะเป็นยังไงก็ฉันก็มีความเป็นขุนพลอยู่ในตัวแหละนะคะแต่มหาจักรนี่คือการฟันฝ่าคือการต่อสู้การใช้อารมณ์
ค่ะ อืม
การพูดคุยเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการอย่างหักหาญนะคนละอย่างกันนะคะแล้วก็เป็นในลักษณะของการมีปากมีเสียง
อืม อ๋อค่ะมิน่าทนายถึงเหมาะทีเดียว <chuckles> นะคะแล้วเอ่อดาวพุธล่ะคะอาจารย์
ค่ะ พุธมหาจักรอยู่ในราศีสิงห์นะคะ
ค่ะ
พุธนี่มีความเป็นพิเศษนะคะคือดาวพุธเนี่ยก็เปรียบเหมือนเป็นดาวผู้หญิง
ค่ะ
นะเป็นดาวที่พูดช่างพูดดาวแห่งการประพันธ์ดาวแห่งไหวพริบปฏิภาณเมื่อเป็นมหาจักรเนี่ยคือมีความฉลาดในการพูดอย่างมากในในการที่จะได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการ
อืม ค่ะ
คือคือพูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำ
อืม
นะคือสามารถหว่านล้อมขณะที่ว่าเรามองแว่นตาเป็นที่คาดผมได้ในพุธมหาจักรมหาจักร
เหรอคะเอ๊ะ
นะคะนะคะ
อย่างงี้เหมาะเป็นนักโฆษณาไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือสามารถที่จะพูดจากแต่ตัวเองทำได้หรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าสามารถพูดให้คนเชื่อได้
ค่ะ อะค่ะ
พูดให้คนเมตตาได้พูดให้คนสงสารพูดให้คนเกลียดพูดให้คนชัง
อืม
ได้หมดเลย
อ๋อพุธพุธในตำแหน่งนี้นะคะ
ความสามารถในการพูด สูงมากใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิด
แต่ก็ได้ยากเพราะคำพูดคำว่าได้ยากเพราะคำพูดเป็นศัพท์โบราณนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คือมีความหมายที่ว่าจะลำบากเพราะคำพูดตัวเองนี่แหละนะจะจะแก้ปัญหาได้ก็เพราะตัวเองอีกเหมือนกัน
อืม
คือเราอยากจะให้ใครมาแก้ปัญหาให้เราเนี่ยพุธมหาจักร พุทธมหาจักรกุมลัคนา
ค่ะ
ฆ่าไม่ตาย
อืม
นะใครศัตรูฆ่าไม่ตายคือจะทำยังไงก็ไม่ตาย
ค่ะ ทีนี้ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าสมมติว่ามีพุทธมหาจักรแต่มันเป็นกาลกินีล่ะคะอาจารย์
นั่นแหละค่ะคือใครฆ่าไม่ตายกำลังจะบอกนะ
อ๋อตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
อันนี้ตัวแก้เลยล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ดีจังเลย